สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดู All New Isuzu V-Cross นะครับ รุ่นปี 2022 ครับ แต่งเปลี่ยนแม็กครับ ใส่ยางใหม่ เป็นเกรดรองท็อปเลยนะครับ V-Cross ตัวนี้เกรด ZP นะครับ เกรดท็อปก็จะเป็นเกรดตัว M นะครับ มาดูด้านข้างกันครับ คิ้วล้อ พร้อมล้อขนาด 18 นะครับ ใช้แม็ก มาดูลายแม็กกันครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 60 R18 นะครับ ใช้แม็ก 18 นะครับ ล้อโตๆกันเลยครับ ลบยกสูงขึ้นมานิดนึงครับ ด้านข้างก็จะแต่งเสริมด้วยเบ้าจับประตูรถนะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ พร้อมคิ้วกันสาดด้านบนนะครับ เอกลักษณ์ V-Cross ก็จะมี roll bar ด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็น diff lock ครับ 4x4 นะครับ สติกเกอร์โครเมียมครับ สัญลักษณ์ V-Cross นะครับ ไฟเลี้ยวก็จะติดกับกระจกมองข้างครับ เป็นสีดำเงานะครับ มาดูแม็กด้านหน้ากันครับ 265 60 R18 นะครับ แม็ก 18 นะครับ ลาย 6 ก้านสีดำปัดเงานะครับ เป็นตัวสีขาวมุกนะครับ ตัวนี้ V-Cross เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นรถกระบะนะครับ V-Cross ด้านหน้าก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีสองสี two-tone นะครับ สีออกสีทองนะครับ โทน แล้วก็ปัดด้วยสีเทาปัดเงานะครับ ไฟด้านหน้ามาดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆครับ เดี๋ยวผมพาถ่ายมุม front ด้านหน้าอีกรอบครับ ส่งด้านหน้าครับ ส่ง 45 องศา รอๆกันอีกคันครับ ฝนตกแบบชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวครับ จากอีซูซุหาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะมีรถเกรดในรุ่นไหน เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ชมกันครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ